สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องวัด Infinity นะครับ วันนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยกับการรอ Honda Nova Dash New บำบัดรหัส 108 นะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ มารถเพิ่งจะมาส่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยนะครับนะฮะ คันนี้ที่ได้มาในราคา 9,900 แล้วก็บวกค่าส่งอีกประมาณ 2,000 นะครับ ถามว่าคุ้มไหม ถ้า คนเล่นรถก็จะรู้เลยนะครับว่าในราคานี้ เอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวดีกว่า ความคิดเห็นส่วนตัวของผมว่ามันค่อนข้างคุ้มมากครับ เพราะว่ากับการที่ได้มา แม้อะไหล่ข้างนอกจะไม่มี อะไรมาให้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโดย ส่วนตัวถือว่า ตัวโครงตัวเครื่องแล้วก็ อุปกรณ์หลักอย่างต่างๆ ก็ยังโอเคนะครับ และตัวนี้ได้เป็นรหัส 108 ก็คือตัวสุดท้ายของ Honda Nova Dash New บำบัดนะครับ ก็คืออย่างที่เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูไปก่อนหน้านั้นนะครับว่า Nova Dash รหัส New บำบัด 105 106 107 แล้วก็ 108 ที่เพิ่งได้มาเนี่ยครับ ตอนนี้ถ้าได้มาตอนนี้ก็ยังไม่ได้เช็คนะครับว่า เบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเครื่องก็ ยังไม่ได้ลองสตาร์ทดูนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างเกรงใจเพื่อนบ้านนะครับ ก็เลยยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะไปสตาร์ทนะครับ แต่ว่าดูจากในคลิปที่ ผู้ขายขายมาให้นะครับ ก็คือ เครื่องค่อนข้างดีนะครับ ออกตัวเกียร์2แล้วก็เสียงเครื่องอะไรก็โอเค เหลือก็คือสวิตช์กุญแจที่ปิดไม่ได้นะครับ วันนี้เรา ลองมาดูรอบๆคันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้ 9,900 แล้วก็ค่าส่งก็ตีสักประมาณ 12,000 ทั้งหมดนะครับนะฮะ ในส่วนตัวผมว่าค่อนข้างคุ้มครับ รหัส 108 ที่ตามหามานานนะครับ อาจจะเก่านิดนึง แต่ก็ อะไหล่หลักอยู่ครบหมดนะครับ ตัวโครง ตัวเครื่องแล้วก็ต่างๆ อะไรต่างๆ ก็คือโอเคนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับ ไฟหน้าก็ของเทียมนะครับ หน้ากาก จากการสัมผัสก็น่าจะเป็นของเทียมนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับบางคน ก็ถ้าที่จับดูก็น่าจะเป็นของเทียมนะครับ แล้วค่อนข้างแตกด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา modify ใหม่ คิดว่าชุดสีชุดนี้น่าจะเป็นของเทียมทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าจากการที่ ได้สัมผัสนะ ถ้าของแท้ของเทียมก็คือมันจะต่างกันเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรตัวอื่นอย่างอื่นอะไรอื่นๆครบก็ถือว่าโอเค ตัวนี้เป็น Honda Nova Dash New บำบัดปี ปกติที่เคยทำคลิปก็คือที่บอกไว้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณปี 46 นะครับ แต่ตัวนี้นะครับได้ปี 47 มานะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอให้ดูรอบๆแล้วกันเนาะว่าได้อะไรมาบ้างนี่ เรือนไมล์ก็ยังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวลองจับดูเรือนไมล์ ไม่รู้ไป มุดอยู่ในขี้โคลนมาหรือว่ายังไงฮะเนี่ย ขี้ฝุ่นเยอะมากน่าจะ เรือนไมล์ยังโยกๆอยู่อาจจะต้องเดี๋ยวต้องแกะดูอีกที ว่าเป็นเพราะ น็อตขาหักหรือว่าน็อตหลุดนะฮะเดี๋ยวต้องดูอีกทีฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาให้ท่านนะครับก็คือนะฮะ ตัวกรองก็ไม่มีนะครับแล้วก็ ด้านท้ายเป็นสวิงอาร์มเดิมแต่ว่าไปเจาะแต่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมา modify ใหม่อีกทีนะฮะเปลือกก็เป็นของเทียมนะฮะ ล้อแม็กก็ได้ของเอ็นไก มานะครับนี่ฮะข้างหน้า 1.85 แล้วก็ด้านหลัง 2.15 นะครับ เดี๋ยว ท่านผู้ชมดูสภาพนี้เอาไว้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะ modify ให้เป็น ตัวนิวบำบัดที่เดิมๆยังไงฮะ วันนี้ก็มาดูคร่าวๆก่อนนะ ว่าอะไรที่ได้มาประมาณนี้ฮะ เพราะว่านี่ฮะของตัวรุ่นพี่ก่อนหน้าที่เป็นสภาพมาก็ค่อนข้างเก่าแต่ก็ modify มาบ้างแล้วก็บางคันก็ซื้อมาแบบสำเร็จรูปเลยนะครับอันนี้ก็ซื้อมาสำเร็จรูปนะฮะ แล้วก็บางคันก็ modify ให้กลับสู่สภาพเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้โฟกัสที่คันนี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ค่อนข้างดีใจนะครับได้รหัส108มาเป็นคันแรกนะครับเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้ว108นั้น หาค่อนข้างยากมากเลยนะครับครั้งก่อนเคยมีขายอยู่ใน เว็บ คันหนึ่งนะครับแต่ว่าราคา สภาพแบบ จะบอกว่าไงสภาพแบบเดิมๆแต่ก็ค่อนข้างเก่านะฮะ ขายอยู่ในราคา 50,000 กว่าบาท 55,000 เกือบ 60,000 นะครับประมาณนั้นฮะ ก็เลยจับต้องไม่ได้ ครั้งก่อนที่ทำคลิปไปก็มีท่านผู้ชมได้นำเสนอนะครับว่าถ้าได้108มาแล้วมา ให้ดูทีนะครับผมก็ได้เนี่ยฮะได้มาแล้ว เดี๋ยวถ้า ทำ เริ่มอะไรไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ ดูสภาพโดยรวมนะครับ สายไฟไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมแต่ก็ถือว่า 60-70% ก็คือบางจุดก็ยังมีแบบต่อ ตัวถังออโต้ลูปก็ปะมานะครับน่าจะ อาจจะต้องเปลี่ยนใหม่แต่ว่า พวกชุดกุญแจต่างๆก็โอเคแล้วก็ถังน้ำมันก็ค่อนข้างเก่า เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่ามีสนิมมาแต่ไม่เป็นไรถังน้ำมันมีเปลี่ยนแล้วนะครับ มาดูสภาพ ด้านหลังไม่มีดิสเบรกมาให้นะครับ ปั๊มหายไปแล้วก็ตัวจานดิสด้านหลังก็ไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นของใส่ จะหาเติมใส่เข้าไปใหม่ได้ ท่อเดี๋ยวมาดูท่อกันนิดนึง ท่อฟังจากเสียงในคลิปค่อนข้างเสียงก็ค่อนข้างดังคิดว่าน่าจะเป็นท่อผ่ามานะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันจะเป็น ค่อนข้างบางก็น่าจะผ่าไปนะครับ ท่อ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเรื่องเครื่องนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างดีใจได้ตัวรหัส108แล้วก็ที่ฟุกก็คือเป็น108ในปี2547ไม่ใช่108ในปี2546นะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดู ตอนแรกมีคันนี้ก็คือ รหัส107ปี2546นะครับ107 2000ไม่ใช่ฮะรหัส107ปี2545นะครับ ก็เลยคิดว่ารหัส108น่าจะเป็นปี46นะครับแต่ว่าคันนี้ที่ได้มาก็คือจดทะเบียนปี2547นะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ บางทีเขาอาจจะซื้อมาแล้วก็มาจดทะเบียนอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของ แดชนิวนะครับ แต่ก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรที่สำคัญก็คือเป็นรหัส108เลขโครงเลขเครื่องตรง ก็ถือว่าโอเคละได้ตามที่ต้องการ ส่วนที่เหลือก็ เดี๋ยวดูงบอีกทีว่าจะมา modify ได้ขนาดไหน ถ้ารีบหน่อยก็อาจจะค่อยๆซื้ออะไรใส่แต่ถ้าไม่รีบก็อาจจะ ทำให้มันแบบดีๆใส่อุปกรณ์เติมไปเรื่อยๆให้มันครบนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำอีกที เพราะว่าการทำรถเก่าจะมาลงทุนเงินตูมเดียวเลยถ้าไม่มีเงินถุงเงินถังก็คงไม่ไหวครับ เราต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ บางทีต้องแยกความชอบกับความเป็นจริงนะครับ อะไรที่ชอบแต่ว่าถ้ามันทำแล้วเดือดร้อนกับในชีวิตก็อย่าไปทำหรือค่อยๆทำค่อยๆหาวิธีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่เดือดร้อนก็ทำไปนะครับ นะฮะก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดู วนไปวนมาไม่รู้จะพูดอะไรดีเดี๋ยวให้ดู สวิตช์ไฟอันนี้ผมฉีดโซเนกไปนิดนึงนะครับนะฮะมันก็จะ ดูดีนิดนึงนะฮะดูเบื้องต้น ค่อนข้างดีใจเลยครับตัวนี้รหัส108นะครับ นิวบำบัดปี2547นะฮะ รหัส108ตอนนี้ก็ที่เก็บไว้ก็คือได้ครบหมดแล้วนะครับรหัส105ปี อะไร105ปี43แล้วก็106ปี44 107ปี45แล้วก็108คันนี้ ปี47นะครับ นี่ฮะ ปี46ยังไม่ได้นะครับ ค่อนข้าง โดยรวมก็คือโอเคหมด ตอนแรกดูในรูปก็ลุ้นอยู่นะครับว่าชุดเปลือกชุดแฟริ่งจะเป็นของแท้ไหม แต่พอมาดู ของจริงแล้วดันเป็นของเทียม แต่ก็ไม่เป็นไรผิดหวังนิดนึง แต่ก็เบื้องต้นก็ทำใจเอาไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องหาของมาใส่ให้ครบอยู่แล้วครับนะฮะ ขอให้เครื่องอะไรให้ดีๆก็โอเคแล้วฮะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้ว เดี๋ยว ยังไง ถ้าทำเสร็จหรือว่าเริ่มทำยังไง เดี๋ยวจะนำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ